สวัสดีครับ ผมเด็กชายธิติศักดิ์อารีสิงห์พิธานนะครับ อยู่ชั้นม สองทับหนึ่งเลขที่ สิบสอง ครับ ประโยชน์ที่ผมคือตอนแรกเนี่ยผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบในการทำโจทย์เลยเพราะผมรู้สึกว่ายากแล้ว ต่อให้ผมทำได้ผมก็ใช้เวลานานกว่าเพื่อนเยอะเลยครับ แต่พอครูแนนได้สอนเทคนิครวมถึงขั้นตอนต่างๆ ก็เป็นการหาว่าโจทย์เขาให้อะไรมาบ้าง ต้องการคำตอบอะไร วาดภาพประกอบเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นครับ แล้วก็จะมีการใช้วิธีทำในการหาคำตอบ แล้วก็มีการตรวจคำตอบทำให้ผมรู้สึกว่าการทำมันไม่ได้ยากครับ แล้วก็ไม่ได้เสียเวลาสามารถทำได้มากครับ ต่อให้จะมีผิดพลาดบ้างแต่ เดี๋ยวฝึกไปก็เดี๋ยวก็ชำนาญครับ ขอบคุณมากครับ
ก็สิ่งที่ผมได้จากการทำงานกลุ่มครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ การวิเคราะห์โจทย์นะครับ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่วิเคราะห์โจทย์ไม่ค่อยเก่งครับ พอได้เรียนหรือได้ทำกิจกรรมนี้ครับ ก็เลยรู้สึกว่าวิเคราะห์โจทย์ได้ดีขึ้น หยิบโจทย์มาใช้ได้ง่ายขึ้นครับ ขอบคุณครับ
ทักษะที่ผมได้นะครับ จากการทำกิจกรรมนี้นะครับ นอกเหนือจากความรู้นะครับ ก็คือการได้ทำงานกับผู้อื่นนะครับ ความสามัคคีนะครับ การวางแผนการทำงาน นะครับ แล้วก็การได้สื่อสารกับผู้อื่น ความกล้าแสดงออกครับ ขอบคุณครับ